อัสสลามุอะลัยกุม พบกับคุณครูอาบูคอลีสาเมนะครับ
ชั้นป.3 นะครับในวิชา ศึกษาและพละศึกษานะครับ ครูให้ทำใบงานชุดที่1นะครับ ทีนี้ครูจะ อ่านคำชี้แจงนะครับให้นักเรียน นำรูปถ่าย เมื่อเป็นเด็กนะครับ รูปถ่าย ในปัจจุบันนะครับ มาติดลงในกรอบที่ครูที่กำหนดให้ แล้วจับคู่ นะครับจับคู่เพื่อนผลัดกันเล่าเรื่องการเจริญเติบโต ของตนเอง โดย เปรียบเทียบรูปถ่ายในอดีตกับปัจจุบัน นะครับ พร้อมทั้งเขียนอธิบาย ลงข้างล่างด้วยนะครับ รูปที่1นะครับรูปที่1ที่อยู่ด้านซ้ายมือครับเป็นรูปถ่ายนะครับเหมือน เมื่อที่เราเป็นเด็กนะครับ รูปถ่ายด้านขวามือเป็นรูปถ่ายที่ รูปถ่ายปัจจุบันนะครับทีนี้ ให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนแล้ว เล่าเรื่องการเจริญเติบโต ของตัวเองอย่างเช่น ส่วนสูงของเรานะครับ เมื่อเรา เด็กนะครับเราก็ส่วนสูงของเราจะเตี้ยนะครับ พอเราโตขึ้นนะครับส่วนสูงของเราก็จะสูงขึ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วดูนะครับน้ำหนักของเรา ว่าตอนที่เรา เด็กนะครับน้ำหนักเรา จะมี น้อยนะครับพอเราโตขึ้นน้ำหนักเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนแล้วดู อวัยวะต่างๆของร่างกายเรานะครับ อย่างเช่น มือของเราครับในที่เรา ตอนเป็นเด็กอยู่มือเราจะเล็กนะครับแต่เรามาดูตอนนี้ ปัจจุบันเราโตขึ้นใช่ไหมมือเราก็ใหญ่ขึ้นนะครับครับครูก็ให้นักเรียนลงในใบงานของนักเรียนเอารูปมาติดรูปที่เรายังเล็กอยู่หรือว่ายังเป็นเด็กอยู่ นะครับกับรูปที่เรา โต รูปที่เรา ตอนนี้นะครับมาเปรียบเทียบกันว่าการเจริญเติบโตของร่างกายเรานะครับ จะไป จะโตกว่าเดิมหรือว่าจะ เล็กกว่าเดิมนะครับครูก็ นะครับให้นักเรียนทำลงในใบงานที่ครูแจกนะครับ
สำหรับวันนี้ครูก็จบ การเรียนการสอนเพียงเท่านี้ก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์